สวัสดีค่ะนักเรียนป สาม ที่รักทุกคนพบกับคุณครูมาลีค่ะ ในรายวิชาภาษาไทยวรรณคดีลำนำนะคะวันนี้เตรียมหนังสือเลยค่ะ ครูยังอยู่ที่บทที่สี่นะเรื่อง ลูกแกะของซาฟียะ วันนี้เรามา อ่านอธิบายเพิ่มเติมความรู้กันดีกว่านะคะไปเลย นักเรียนไปเปิดหน้าที่เจ็ดสิบเจ็ดค่ะ อ่ะ อธิบายเพิ่มเติมความรู้ อืมข้อหนึ่ง นิทานอีสปเป็นนิทานที่ได้รับความนิยมมานับพันปี และแพร่หลายไปทั่วโลก ผู้เล่านิทานอีสปก็คือ อีสป ซึ่งเป็นนักเล่านิทานชาวกรีกโบราณ คนไทยรู้จักนิทานอีสปมานาน และมีการแปลเป็นภาษาไทยหลายสำนวน สำนวนที่คัดเลือกมาให้นักเรียนอ่านในบทเรียนเรื่อง หมาป่ากับลูกแกะ เป็นสำนวนของมหาอมาตย์โท พญาเมธาธิบดี ศาสตร์สุทธ สุนทรเสถียร ส่วนเรื่องเด็กเลี้ยงแกะ เป็นสำนวนของขุนสุภาเสพ ช่วง ทั้งสองเรื่องเคยใช้เป็นแบบสอน อ่านสำหรับเด็ก ข้อสอง เหตุที่คนไทยชอบนิทานอีสป เพราะเป็นนิทานที่มีเรื่องราวสนุกสนาน ให้คติสอนใจที่สามารถนำมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้ ตัวละครในนิทานอีสปมักเป็นสัตว์ แต่ผูกเรื่อง ให้แสดงลักษณะนิสัยเทียบเคียงกับลักษณะนิสัยของบางคน และเหตุการณ์ทำนองเดียวกันกับ ในนิทานอีสปอาจเกิดขึ้นกับบางคนในชีวิตจริงได้ อ่านักเรียนรู้นะคะ นิทานอีสป ใครเป็นผู้เล่าอ่าก็คือนายอีสป เป็น ชาวกรีกโบราณนั่นเองนะ ไปต่อเลยค่ะ ไปต่อเลย หน้าเจ็ดสิบแปดไป อู้ชวนอ่านชวนคิดนะคะให้นักเรียนอ่าน อ่านบทร้อยกรองฝึกอ่านบทร้อยกรองกาบสุรางคนางยี่สิบแปด อ่าทั้งอ่านในใจแล้วอ่านนอกเสียงแล้วก็อ่านเป็นทำนองเสนาะวันนี้มาอ่านพร้อมคุณครูนะคะ หมาป่ากับลูกแกะ อ่าเอาเรื่องหมาป่ากับลูกแกะ ลำธารกลางป่า ลูกแกะเดินมาด้วยความกระหาย กินอยู่ปลายน้ำเย็นล้ำสบาย มิรู้อันตรายจะมาถึงตน หมาป่าเจ้าเล่ห์ใจร้ายเกเร หมาป่าเอ้ยเที่ยวในไพรสน ได้กลิ่นลูกแกะ เดินแวะเวียนวน ด้วยหิวเหลือทน หมายฆ่าราวี ถามลูกแกะว่า เจ้ารู้ไหมว่า ความผิดเจ้ามี ทำน้ำข้าขุ่น แซงฉุนเต็มที่ แกะว่าข้านี้ อยู่ปลายทารา หมาป่าหาความ ลูกแกะตอบตาม หมาไม่ฟังว่า กัดแกะสิ้นใจ เรื่องได้ยกมา อย่าคิดเจรจา กับผู้เป็นพาลอ่านิทานเรื่องนี้เป็นยังไงคะ หมาป่ามันหาเรื่องเห็นไหม มันบอกว่าลูกแกะทำมัน ทำน้ำขุ่นใช่ไหมแต่ลูกแกะนี่อยู่ปลายทาง เจ้าหมาป่ามันอยู่ต้นลำธารเนาะ เพราะนั้นเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้าเจอคนพาลอย่าเข้าไปใกล้หรืออย่าไปคุยด้วย อย่าไปเล่นด้วย อย่าไปอะไรนะคะ ไปต่อเลยการบ้านเราแล้วถึงหิวแล้วเนี่ยหิวด้วย อืมหน้าแปดสิบค่ะหน้าแปดสิบนักเรียนค่ะ นักเรียนเลือกคำที่กำหนดให้เติมในช่องว่างและวาดภาพประกอบตอนใดตอนหนึ่งตามจินตนาการ แล้วระบายสีให้สวยงามนะ อ่ะนี่เขาให้ ข้อความมาในนี้นะคะ ให้เรียนหยิบมาใส่ตรงนี้ตามช่องว่างนี้ คำแรกที่ข้อความแรกบอกดาวประกายพฤกษ์ คลื่น ปุยเมฆสีครามกอสาหร่ายทะเล หาดทราย สีแดง สีน้ำผึ้ง เด็กเลี้ยงแกะ และก็เชิงเขา เอาคำพวกนี้เอามาเติมในช่องว่างนะคะอ่ะซาฟิยาเป็นเด็กหญิงร่างเล็ก มีผิวคล้ำเหมือนอะไรคะ เหมือนสีน้ำผึ้งอ๋อมีผมยาวสลวยเหมือน ก่อสาหร่ายทะเล อันในตาเป็นประกายสุขใสเหมือนอะไร อืมดาวประกายพฤกษ์เธอเป็นคนรักทะเลชอบน้ำทะเล ทะเลอะไรคะ สีคราม เกลียว เกลียวอะไร เกลียวคลื่น ฟองน้ำและ และอะไรสีขาว ปูหาดทรายสีขาวนะ อ่าไปต่อเลยค่ะ อีกหน้าหนึ่ง หน้าแปดสิบเอ็ด แม่แกะของซาฟิยะ ออกลูกมาสามตัว มีขนสีขาวเหมือน อ้าวเหมือนปุยเมฆดวงตาสีดำน่ารักและมีปากเล็กๆสีแดงสดใส ซาฟียะจะต้อง จะต้อนแกะและแพะไปกินหญ้าในทุ่งหญ้าใหญ่ใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆทุกใกล้เชิงเขาอ่ะเธอจะเล่านิทานให้ลูกแกะฟังแทบทุกวันเพื่อนๆที่โรงเรียนจะพากันพูดว่าเธอพูดจาเหลวไหลบางคนก็พูดว่าเธอปั้นน้ำเป็นตัวเหมือนเหมือนเลยค่ะเหมือนเด็กเลี้ยงแกะในนิทานนั่นเองอ่ะอันนี้มีช่องให้นักเรียนวาดรูป นะคะวาดรูปแกะซาฟิยะนะตอนใดตอนหนึ่งก็ได้ค่ะ อ่าตามที่นักเรียนคิดนะคะช่องทางส่งงานคุณครูค่ะ ไอ ดี ไลน์ครูนะคะ แอท สี่ห้าหก แซด จี เอ็น เอส แซด นะคะ คิว อาร์ Code ตัวนี้เลยค่ะคลิปนี้คงจบลงแค่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะบ๊ายบาย